เอาค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันยามค่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนเย็นๆ เนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวพารวย ยังบ่ทันกินข้าวแลงเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวสิผัดหมูคือได้บุใส่คะน้า ลูกสาวผัดไว้ให้ คือผัดใส่บักแตงบุ ช่วงนี้ไคแหน่จักหน่อย มีคนเฮ็ดกับข้าวให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้เป็นของใคร ถ้าแม่ครัวเอ่ยชื่อไป 16 ตุลาคม FC ก็สิรู้จักเด้ เพราะว่าแม่ครัวเคยลงของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวเคยลงของเพิ่นแต่สมัยหลายเดือนแล้วล่ะ 2-3 เดือน 4 เดือนแล้วล่ะ ที่แม่ครัวบ่ได้ลงของแอดไต้ฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มี FC ใจดีส่งมาให้เนาะค่ะ แอดไต้ฟ้า แต่ก่อนก็เป็นขวัญใจของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางของเพิ่นบ่หลายโต ส่วนมากจะมาล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแอดไต้ฟ้า รัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดไต้ฟ้า แนวทางของเพิ่นนี่ ส่วนมากจะมาล่าง วิ่งรูด 2 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 2 ตัวเดียว สำหรับแอดไต้ฟ้า แต่ก่อนนี้แม่ครัวก็ได้ลงของเพิ่นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนนี่ เพราะว่าบาดนี้เพิ่นมาห่างหายไป ก็เริ่มติดต่อบะ FC ส่งมาให้แม่ครัวเนาะค่ะ เป็นงวดแรกที่แม่ครัวจะได้ลงและซ้ำเริ่มต้นใหม่ล่ะพี่น้องเนาะ ซ้ำเริ่มต้นใหม่ แต่กี้นั่นก็มี FC ส่งมาให้แม่ครัวคือกัน เดี๋ยวนี้ก็มี FC ส่งเข้ามาให้แอดไต้ฟ้า เป็นแนวทางที่เดินดีมากค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนแม่ครัวลง แต่ว่าของเพิ่นจะมักจะเป็นล่างหลายกว่าบนเด้อพี่น้องเด้อ มักจะเป็นล่างหลายกว่าบน เอา แม่ครัว มื้อนี้แม่ครัวลืมโอนเงินให้บ่าวเฒ่า <laughs> อ่ะ รอก่อนเด้อค่ะ ครอบครัวอิงคภาพ แม่ครัวน่ะ บ่มีอันแอปโอนเงินเด้อค่ะพี่น้อง ต้องรอผู้โอน หรือว่าแม่ครัวเข้าไปอำเภอจังซี้ หรือว่าผู้ใดมีแอปจังซี้ แม่ครัวอาจจะไปใส่เพิ่น เดี๋ยวแม่ครัวจะไปโอนแล้วก็สิให้บ่าวเฒ่าเอานำเสนอเด้อค่ะ สำหรับผู้เพิ่นทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำบุญกับปู่ 40 ครอบครัวอิงคภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอนมาให้แม่ครัว 3,000 บาท 3,000 บาท เอาไปแบ่งบ่าวเฒ่าไปทำบุญวัดต่างๆ 1,000 บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบ่งไปให้ปู่ 40 1,500 บาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วนอีก 500 บาท เพิ่นว่าเป็นสินน้ำใจของแม่ครัวที่ทำบุญแจกจ่ายพี่น้องไป อ่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับครอบครัวอิงคภาพ ขอให้ครอบครัวของท่านเจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนใกล้ๆ ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับผู้เปิดดวงกับปู่ 40 นะคะ ก็ถือว่าท่านทำบุญโรงครัวช่วยปู่ 40 คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับผู้เฮ็ดบุญมาแล้ว หรือผู้เปิดดวงมาแล้ว เฮงปังหลาย สองสามมื้อมานี้ หัวแต่สิอ่อนมื้อนี้ตัวพี่น้อง แม่ครัวบ่ค่อยได้รับโทรปานใดมื้อนี้ แต่ก็มีอยู่ก็บ่ทัน ก็บ่ถึง 10 คน แต่ว่าสี่ห้าอัน หลังจากเลขออกมาได้สองสามมื้อ แม่ครัว โอ้ย เมื่อยกะม่วนพี่น้อง เมื่อยกะม่วน ม่วนเพราะหยัง ได้บุญ ได้กุศล ได้คุยกันกับพี่กับน้อง เมื่อยกะอดเอา แม่ครัวกะสิสู้ ดีใจเนาะค่ะ ละบาดเพิ่นเปิดดวงไปแล้ว เพิ่นกะเฮงปัง บาดนี้เฮงโทรมาบาดนี้ บางคนก็ว่าบ่เคยถืกเลข ป๊าด 2 ปีแล้ว เพิ่นว่า 2 ปีแล้วบ่ถืกเลข มาเปิดดวงกับปู่ ปะโถ เพิ่นว่า เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว ว่าซั่น เอา ผู้เชื่อก็มี อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เอา เป็นบ้า สิมาเขียน 25 สองเที่ยอยู่นี่บ่ <laughs> โอ้ย คันบ่ผิดกะบ่แม่นแม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นว่าคันตัวเด่นจั่งขีดเด้อแม่ครัว คันตัวบ่เด่นอย่าขีด เพิ่นว่าเพิ่นลายตาว่าซั่น แต่ว่าส่วนมากเพิ่นอยากมาล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแอดไต้ฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 2 โอ้ แม่ครัวมักตัวนี้เด้อพี่น้อง แม่ครัวมักเลขคู่ เพราะว่าสูตรถอยของแม่ครัวเนี่ย คันได้คู่คือเป็นเลขคู่ทันทีเลยค่ะพี่น้อง สูตรถอยของแม่ครัว คันได้คู่คือเป็นคู่ คันได้คีกคือเป็นคีก แม่ครัวมักสองคู่นี่แล้วเนาะ เอา วิ่งรูด 2 จับคู่มี 21 25 26 27 28 เพิ่นกะบ่เน้นบ่หนักตัวใดเด้พี่น้อง กะเฮ็ดไปตามเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือแอดไต้ฟ้า นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพิ่นส่งเข้ามาให้แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับแอดไต้ฟ้ามาอีกแล้วในช่องแม่ครัวพารวย เอา ขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ผู้เพิ่นส่งเข้ามาให้เนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับแอดไต้ฟ้าที่มีตัวเลขแนวทางเข้ามาให้แม่ครัวได้คุยกันกับพี่น้อง FC เนาะค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องโชคดีกับแอดไต้ฟ้าเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ